ทุเรียนยังแก่ไม่เต็มที่นะครับ ตอนนี้ ประมาณมิถุนากรกฎา แต่ว่า เราจะไปสอยมะม่วงกันที่สวนนี้ หวานหอมอร่อย ด้านซ้ายมือตรงนู้น ต้นเงาะ หวานล่อนอร่อยครับ ไม่แพ้แถวจันทร์ระยอง เงาะที่นี่อร่อยเหมือนกัน เงาะศรีสะเกษที่ขุนหาญ ทุเรียน อันนี้ยังเล็กๆอยู่
แดงดู เขียวนี่ย่างไหมเนี่ย
หน้านี้หน้ามะม่วงครับ
นั่นไอ้นั่นดู ควรจะเจอลูกอ่อน
ถ้าลูกอ่อนนี่เขียวอย่างนี้ นี่ เขียว อันนี้อ่อน
อันนี้
ดูมันต้องแดงแดง
ไม่ใช่มหาชนกใช่ไหมครับหรือว่า
นี่มหาชนก
มหาชนกใช่ไหมครับ
ครับ ตรงลูกแดงๆจ้า
เดี๋ยว
ลูก
วนไปรอบ
หอม
มันก็เริ่มแก่แล้วล่ะ
ได้กลิ่นนะ
เนื้อเยอะเลยมหาชนกนะ
แก่แล้วแก่แล้ว
อ๋อต้นทางนั้นก็มีครับ
อันนั้นไอ้คนละพัน
เอาคนละผัด
ครับ
อ๋อมันงองอ
งออันนี้อร่อยมากผมว่าอร่อยกว่าตัวนี้อีกผมว่า
งองอไม่เหมือนกัน
พูดจริงนะ
งอกว่าดูเผินๆคล้ายๆแต่ว่ามันงอกว่า
ใช่ใช่ อันนี้ต้องให้นิ่มนะจึงจะกินจึงอร่อยนะนี่มหาชนกนะ ถ้ายังไม่นิ่มมันไม่ต้องพูด
เอ้ย เมื่อคราวที่แล้วให้มันนิ่มนะกินแล้วคนมีแต่ติดใจ
เปรี้ยว